นะครับพี่น้องสูบเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ ปลาเห่านะครับไปไปอยู่ไปกินกันครับพี่น้องครับผม
อือสีสวยแฮง
กินข้าวเช้าครับ นะครับผม โอ้ยปลาใหม่ๆสดๆหวานเป็นหวานเนื้อมั้งครับนะครับโอ้ท่านบัวครับพี่น้องครับผมกินข้าวแล้วข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อมาเก็บครับพี่น้อง
เขาจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องทุกคนครับผมในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเนาะไปถือเพื่อเลยครับ พามาหาสูบปลาครับพี่น้องครับผมนี่ครับนี่ครับ สูบปลาสูบหลุมมาเนี่ยครับผม ไม่หลุมนะครับพี่น้องเป็นบวก <laughs> เป็นบวกครับผมมองเข้ามาใส่เบ็ดนะครับพี่น้องใส่เบ็ด
มองน้ำท่วม
น้ำตัวนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับ พอดีมันขอนครับพี่น้องเคยสูบทุกปีครับพี่น้องหมดนะครับผมกับพ่อได้อยากได้กินครับมาลุ้นทุกปีนะครับผมมันสิหมานบ่มันสิมีบ่พี่น้องเพิ่งถ่ายรูปต้องกันครับผมนี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับผมนี่ถ่ายบรรยากาศด้วยเบิ้ง โอ้ยแวะแล่ลอยหลายๆได้พี่น้องคือได้ครับพี่น้องครับผมมาถ่ายเบิ้งครับ ปลาเต้นไปเสื้อหุ่นพูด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องปลาเต้นไปเสื้อครับ หาหมองส้นหมองลี่แล้ว เรื่องวัดแล้วข้างคน เฮ้ย ติบุ เต่งว่าพี่พี่น้องคุณมาเลย น้ำมองนี่แล้ว เออ เห็นแต่คุณ ติบุ ไอ้เท่เหรอ
ชึบ
อืมเห็นเหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม มา นี่ครับผม มาแล้ว มันขึ้นมาครับผมพี่น้อง หาหมูนี่ตัวนึงตัวนี้นี่นี่เรื่องลุงลุงนี่นี่นี่อ่ะ
อืม
อู้อู้ไปเหรอ
<laughs>
น้ำหมองส้น
แบบไว
ว้าย ไว้ปานยังเพิ่นนี่ เฮ้ยเฮ้ย น้ำท่านโบสครับพี่น้องมันขึ้นมาเหมือนเหรอครับ อืมกูเห็นปะ เป็นแต่คือได้ครับผมพี่น้อง เพราะว่าให้เนี่ยมันน้ำมันถ่วมนะครับผม เคยสูบทุกปีแหละครับผมพอดีอยากได้กินเลย
หลังที่เขาท่วม
อืม ได้หลายคน
สุปีก็ได้อยู่เนาะ
ฮะ
สุปีก็ได้อยู่เนาะ
ได้พอได้กิน พอได้กินนี่ละ มาถามเพิ่งปีนี้มาคุณคุณมัดเลยคุณอ่ะ ขึ้นมาก ไปเหรอ โอ้โหลงว่ะ มีปลามีปลา ขึ้นมาอีกแล้ว
ที่แรกว่าจะสูบสงกรานต์
งานครับ
น้ำบก
บ่มีหยังหรอกพี่น้องคนเจ้าของคนหลายโพดครับผมยามคืนมาเป็นกำๆอยู่ มาไต่เอาครับผม จะได้สูบก้อนครับ เจ้าของหลาย สุบจูรูเลยครับพี่น้องตัวนี้นี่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  มึงนี่ครับน้องนี่ นี่ อ้วนดีดีครับพี่น้องพูดนะ
อืม
นี่ครับ ตัวละปนละปนเลยพี่น้อง หนาแรงมันหากินยากครับพี่น้องย่ามนี่หา ปลาไปแต่ขังไปแต่ปนครับ สูบไปแต่ปนเลยนี่ นี่ครับ โอ้ย หานตัวเฟี้ยงครับพี่น้อง มาส้น นี่ครับพี่น้อง อยู่นี่ตัวหนึ่งครับผมตัวนึงนี่ ปลา เนื้อ ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับ
อือหือ
เห็นไหม หมุนจริงๆนี่ตัวหนึ่งนี่นี่เดี๋ยวนะ นี่ตัวตัวอ้วนครับพี่น้องคุณปลา อืม โอ้ย นี่ครับผม้
โอ ยเก่งแท้
เอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
มันละ
หาไง
มันก็ใส่เบ็ดอีก
<laughs> สร้างวาเนาะ <laughs> หาง่ายแท้จี มื้อนี้ว่าได้ไปใส่ครับพี่น้องมาสูบ สูบไปเลยครับมื้อนี้ หมุนในเฟี้ยงครับผม นี่ล่ะโอ้ย อุ้ย นี่ล่ะ โอ้ นะครับเสียงเล่าเนาะ ฮะ อืม นี่
อื
โอ้ย
ม
อ้วนดีดีครับพี่น้องปลา นะ ปนละปนละปนเลยพี่น้องปนนะครับผม เด้อครับมากินปลาด้วยกันครับผม บรรยากาศครับผมโอ้โหโอ้โหนี่เหรอ เว้ยเนาะ นะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องอีสานบ้านผมครับ สูบปลาครับ เห็นปลา ครับพี่น้อง มันรีตัวเฟี้ยงครับผม อยู่ในตัวเฟี้ยงครับ นี่ นี่ครับพี่น้องนี่โอ้ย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 
อุ้ย <laughs> นั่ง นั่ง
นี่ครับผม
เออ
อ้วนดีดีครับพี่น้องปลา
ปลาที่ไม่จะโดนอ้วนบ่เนี่ย
อืมมือแนวกินนะครับ นี่ โอ้ย อยู่ตัวเฟี้ยงพี่น้อง เดี๋ยวจะจี้สู้กินครับผมพี่น้อง อืม นี่ครับผม
อืมอุ้ยคือมีแต่ตัว
นี่ตัวงามครับพี่น้องคุณน่ะปลา
มวนเลย
มอนแน่ๆครับผมว้ายสุดยอด
มวนบ่
นี่ครับ ขนาดหาเติ้งเติ้งนี่พี่น้องครับผมนี่ สูบเส้นบกได้พี่น้องครับผมไม่มีการคุยอีกที
<laughs> บ่ทันได้ลงอันน่ะ
หามันมันถึงมาซนแล้วไม่นี่ครับพี่น้อง
หาน้ำให้หน้า
แม่นครับ ผมคักปัญญาของพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นว่าหมุนยุดยุดอยู่นี่ ฮึบ
อืม
นี่ครับผม โอ้ย มันเดือดแถมันรีอยู่พี่พี่น้องปลา จีกินกับเจียวพี่น้องสุดยอดแล้วนี่ บรรยากาศเอ้า โอ้ย เห็นหรอหมุนนี่นี่ตัวนึงนี่นี่นะ เหมือนปลาตัวเก้าบนลอยเกี่ยวถุงมือ
<laughs>
นี่แนวใด ห่วย จับไม่แนวเป็นหรือเปล่า นี่ นี่ครับผม
โอ
อ้ืม
ย
ต้องใส่ขู่เนาะ
อืม
ถึงเอาออกง่าย
อืม
คู่คู่ เดี๋ยวไปเอาคู่มาใส่ครับพี่น้อง ไขข้านไข โอ้ย ผลประกอบการเนาะ
<chuckles>
สุดยอดเลยพี่น้องพี่น้องปลาตัวนึงครับผม ซุปจูรูอยู่นี่ครับผมนี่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  นี่ครับผมนี่เห็นปะ นี่ อืม เพิ่นมาหมุนอยู่นี่ครับเพิ่นมาลี่ได้ครับผมลี่บ่หวิด อืม สันตีล่ะ
อื
พูดน่ะ
ม
อ้วนดีครับครับพี่น้อง นะครับ อ้วนดีแฮะ
ได้หลายแล้วบ่พอปิ้งแล้วบ่
โอ้ยเจ็ดสิบว่าสักโอ้ โอ้ย
อืม
มา เจ๊สิว่าเธอว่าปิ้งครับผมหอดได้ต้มครับพี่น้องเพื่อน นี่เพื่อนนะ
อื
ครับ
ม
อืม เด้อครับมากินต้มปลากันครับผม
<chuckles>
ขายไส้ทั้งเมืองนอกครับผม เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละครับผมกินต้มปลาเหมือนกันครับ
เพิ่นว่าอยากกินต้มปลา
อ่ามันมาจะกินต้มปลาเส้นปลาขามอ่อนเพิ่นมามาเลยครับเด้อผมจะต้มสู้กินครับ
<chuckles>
ครับพี่น้องเตือนครับผม หมุนนี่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 ครับผมนี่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  มึงนะครับเด้อ ฮึบ
อม
อื อเอาเอาเอา เอา
โอ้ โอ้โฮ
อืม นี่ครับ สวยๆเลย
ก็ยังพอดีเนาะ
โอ้ยอ้วนดีดีนะครับพี่น้องปลาเลยครับ ปลาที่โถ
สุดยอด
ไปหาใส่เบ็ดเลาะลองที่ไหนได้มันอยู่ในหน้าเจ้าของตัวครับผมปลา
<chuckles>
ปลาอยู่ไปอยู่เสมาอยู่นี่หมดครับผมมุ่นน่ะ เห็นไหมครับ
น้ำบ่ทันบกเดะนี่
บ่ครับผม ครับผมพี่น้อง กำลังสิปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลากินกับแจ่วครับ นะครับปลาเฮา เผากินข้างสาครับพี่น้องบรรยากาศครับนี่ครับน้ำท่านโบกดอกพี่น้อง เผากินก่อนกินข้าวเช้าครับ ข้าวเช้าเลยหิวข้าวครับพี่น้อง <laughs> หิวข้าวนะครับ กินเผาปลากันนะครับผม กินเผาปลานะครับกำลังเผาปลาครับพี่น้อง เผาปลาขางสาครับผม ขางสาเลย ครับผมพี่น้องเผาปลาครับ
มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ต้มเนาะ
บ่ได้ต้มครับมื้อนี้ครับผม
<chuckles>
บกขวานบ่พ่อครับไอ้มันหิวข้าวครับผมพี่น้องเผากินเลย หิวข้าวครับ อืมสูบไปท่านบกดอกพี่น้อง พุ่นน่ะปลาครับผมพี่น้องบรรยากาศได้ไหมครับผมโอ้ปลามันขึ้นครับพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ เห็นไหมครับคือลายลายกันครับผมพุ่นน่ะ บ้อมบ้อมไปเรื่อง
โอ้ย พู้นไปพู้นล่ะ
นี่เดี๋ยวนี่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 ท้ายเบิ้งน่ะน่ะน่ะ
ไปเอาไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ น้องปลา ขึ้นมาแล้วครับทำเส้นโบกมันขึ้นมุมมองส้นครับพี่น้องนะนะครับ
ขูดหูดเนาะ
อืม อืม จับปลาสองมือ โอ้
อื้อฮือ
มือมือมือ
เอ้ย
ครับผม อืม
ใหญ่เลย
ไงเลยพี่น้อง เห็นหรอเอาตัวน้อยตัวตัวนี้ เดี๋ยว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 
คนละตัว
นี่อีกด้วย ตัวตัว
อื้อหือ
อืม นี่ครับผม อืม อืมอืมโอ้ยคุณ คุณลายหัวเหรอคุณครับพี่น้องไปแล้วคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวแล้วยังจะมายำเบิ้ล หิวข้าวแห้งครับตอนครับพี่น้องพามาเก็บผักครับผมเก็บผักไปกินกับเผาป่าครับพี่น้อง เก็บปนกับแก้ว นะครับสวนผัก ผมปลูกไว้ครับพี่น้อง ผักปลอดสารพิษครับพี่น้องนี่ครับผม ห้ามมาครับ นี่
งาม
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คนปลูกบ่รอดนะครับผมคนปลูกกี่หายแต่ว่าผักงามครับ <laughs> ปลูกผักไปกินครับพี่น้อง มึงบรรยากาศได้พี่น้องเด้อนี่ครับ กินฮอดบ้านฮอดซองมึงบรรยากาศเนี่ยครับผมหากินกินฮอดบ้านเลยครับ บรรยากาศบ้านเฮา ปลูกผักปลูกหญ้าไปกินครับนี่ครับ ประหยัดแนวเยอะประหยัดได้กับประหยัดครับ
เงินหายาก
นะครับผมเงินหายากครับ
ที่เป็นหัวเราตัวไหน
อืม ผักบัวเป็นหัวครับพี่น้อง ผักกับเป็นดอกเหมือนละครับผมผักซี่เฮา
กินบ่ทัน
เออ เป็นดอกเป็นงาเหมือนล่ะ อืม ทำนี่กับพ่อแล้วพี่น้อง ปลอดสารพิษ ครับผักหอมเฮา หอมไปใส่แก้วนี่โอ้ยหมดเท่านั้นพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับหอมไปนายนี่พี่น้องนี่ หอมเหมือนบานเฮาเลย
หอมปลอมบ่
แม่นครับ ใส่ลาบปลาดุกนี่หมดเท่านั้นพี่น้องนี่ หอมใส่แก้วใส่แก้วปลาแดกเฮานี่ คัก นี่ครับ
ไปไปกินข้าว
ไปครับผมไปกินข้าวครับผมมาเก็บผักครับ
สุกและบ่
ใกล้สุกแล้วครับผมใกล้สุกแล้วใกล้สิเป็นความจริงแล้ว
หิวข้าว
อืมหิวข้าวแล้วครับ ครับพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ ปลาเฮานี่ครับไปไปอยู่ไปกินกันครับพี่น้องครับผม
เออสีสวยแฮะ
กินข้าวเช้าครับ นะครับผม โอ้ยปลาใหม่ๆสดๆหวานเป็นหวานเนื้อไหมครับนะครับโอ้ท่านบัวครับพี่น้องครับผมกินข้าวแล้วเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อมาเก็บครับพี่น้อง
ข้าวจ้า
นะครับเด้อมากินข้าวด้วยกันครับผมพี่น้องกินข้าวข้างซ้าครับผม นะครับปลานะครับบรรยากาศครับผม กินกับครอบครัวครับนี่ครับ
น้ำกันจ้า
หลายอย่างหลายแนวครับผมพี่น้อง นะครับ มาอยู่ไปกินกันครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมอ่าบดครับผมกินข้าวเช้าแล้วแล้วมาเก็บปลาด้วยกันครับ นี่ครับปลา บรรยากาศ นะครับผม ปลา
ใส่สอบเลยบ่
อืมครับ
มาเก็บปลาจ้า
โอ้บอกว่าจูบแบบไง ถุงเก็บปลาเขาเนี่ยเขาไปน้ำกัน
ไปล่ะ
นั่นตัวนึงอ้วนตัวนี้ตัวนี้
ปึ๊บปึ๊บอุ้ย ไปจักตัว
ลูกว่า เก็บมันได้จับเลย นี่เถียงกันบางเรื่องงัด งัด
ปลาไหลด้วยจ้ะ น้องหน่อยๆ ปลาเฮ็ดปลาแดก
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วครับผม
ว้าว
อืม ของแท้ของแท้
หัวหน้าเขาจะไม่กระเตา
โซ่โซ่
โอ้
ไม่กระเตาของมันถูกก็คือแบบ
อืม อืม
โอ้ย
สูงเลย
ครับผม ของแท้ของแท้ ครับ
เดือดประตวง
ตอนบาทเดียวบ่เนี่ย
บาทเดียวแล้ว
น้องกาก็มี
อืม
ชีวิตก็มี
นี่งัดปลาสลิดตัวนี้
อืม
ไม่พอ
เนี่ยเกียงของมันเนี่ย
อืม
มันบ่กินก็ตายอยู่
เก็บปลาหน่อยนะครับผม ปลาหน่อยน้ำ สลิด สลิด
ข้างเหรอ
อืม กระปายมา แมงตับเต่าก็มี
อืม
สลิดครับพี่น้อง
อีซ่อนปลาสลิด
เป็ดก้อยอืม
นี่จะแม่ไง
ครับ สลิด
อืม
สุดยอด
นี่ปลาเค็งบ่นี่
โอ้ยผมลูกศิษย์มือเจ็บ เจ็บเสย
ของมนดิเหรอ หรอบ่
เห็นได้แล้วครับเห็นได้แล้ว
ไปเบิ่งปลากัน
เดี๋ยวจะไปเบิ้งครับผมไปสรุปก่อนในเบิ้ง เนี่ยผล
<laughs>
ปลาปลาได้
กันครับพี่น้อง เอาหมดออกพี่น้องครับผมเอาไว้ออกแม่แพ้ลูกครับ
ตา
แม่ละหลาย
เอาไว้ให้มันออกแม่แพ้ลูกก่อน
ไปก็เอา แม่แบกที่หัว
มันก็บ่ว่าบ่ดอกบ่ว่าให้มวน
ครับผมพี่น้องเก็บเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ
บ่ว่าบ่ให้มวนดอก
อ้าวคุณนะครับ หมานเป็นหมานพี่น้องคุณนะนี่ตัวแง่ครับผมปลา นะครับ
สี่
อืม
เราคงยัง
พอดีอยากกินครับผมพี่น้อง
ราคาได้สอบก็มี
มาเด้อครับผมไปจะกินต้มปลาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ เอาปลาไปต้มครับนี่ครับผม
ไม่ดอกเลยว่าเจ้าใช้ชุดนี่บอกไป
ครับผม อ่านะครับผม
บอกเห็นว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันเขาดูเสียเรียบน้อยเนาะ